เอาละครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่องผมเองนะครับ กับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเบ็ดที่ชื่อว่า Silly Fun Happy Rod เดี๋ยวเรามาดูกันฟังเสียงนี้สิ บื้อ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 อะไรก็ไม่รู้แหละ ถ้าทุกคนได้ยินอ่ะนะ ก็ เดี๋ยว ผมจะมารีวิวให้ฟัง ก่อนอื่น ผมจะลองมาตกแบบไม่ enchant เลยด้วยซ้ำและผมจะเปลี่ยนให้มันเป็น enchant ที่ดีที่สุด ของมันนะครับ เอาละเริ่มต้นมาว่า อะไรวะเนี่ย อะไร ตอนนี้เรากำลังจะ Golden Ready เกมมาเลย อืม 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 อืมคุณรู้ว่าคลิปนี้มันคลิปดองเนี่ยคลิปผมมันดองผมก็เลยตะโกนดังไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เป็นตอนคืนนี้ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองทำให้ตกใหม่กันนะครับ คลิปดองนั่นเองคลิปนี้คือคลิปดองผมว่าพรุ่งนี้คุณก็รู้ ผมไป เอาล่ะเราจะชาร์จ เออเราจะ ก็ enchant อยู่ตรงเกาะ enchant อยู่ตรงไหนเกาะ enchant อยู่ตรงไหน เกาะ enchant อยู่ตรงไหนเกาะ enchant อยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ตรงนี้ ได้เวลาเข้าไป เข้าไปเข้าไปเข้าไปเฮ้ยติดอะไรวะ คุยกับเขาดีหรอไม่ เฮ้ เราจะไป enchant กันเถอะ เราจะอยู่และผมจะ spoil ไว้นิดหน่อย เราจะอยู่ในนี่ นานมากๆจนจบคลิปเลย ก็ละ เรามาลองดูกัน หิน enchant ลี เขียน R มันก็ออกเลยแหละ โอเคเจอแล้วหิน enchant แบบ exotic เดี๋ยวนี่มัน enchant ธรรมดาไม่หว่า Exotic ยีนี่แหละ โอเค จัดแปง คอนตัมเอามาทำไม ต่อไป enchant เงียบแปงซีโอเวอร์ลอดไม่เอา ได้เฮอร์คิลีน โอ้ย ตอนเช้าอีก โอ้ my god โอ้ my god ต้องซันไดโทเทม หาเนี่ย อ๋อ เขียนตัว R นี่ ต้องเปลี่ยนเป็นซันไดโทเทม แล้วเผื่อเจอ โอเค ไม่เจอเข็มซันไดแล้วกัน นั่น โอเค รีแปง โอเค เอ้ย เข็มนี่เหรอ รีแปง รีแปง ออกมาทำไม โอ้ย เกียร์ซิ่งออกมาทำไม เอาละทุกคน เตรียมตัวไว้ ผมจะบูทใหม่ใน สาม สอง หนึ่ง อันนี้ผมบูทใหม่นะครับ ผมไม่ได้พูดเสียงดังจริงๆ เพราะถ้าผมพูดเสียงดัง พ่อกับแม่ผมลงมาฝ่ามือกับ หรือบางทีโชคร้ายเจอไม้แขวนเสื้อ หรือบางทีโชคร้ายมันติดเกิบ ลอยเข้า กันเลย อุ๊ย อะไรวะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะ เดี๋ยวเมื่อกี้อะไร หลอดมันหาย ผมไม่ได้เล่นบอสไฟ ตกไป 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 อันนี้ก็ไม่อยากดู มันหมุนได้ ที่กวนตีน กวนส้นเตียนที่สุดในโลกใบนี้ โอ้โห ไม่เคยทำ กวนส้นเตียน กวนส้นเตียน โอเค เรามาต่อกันเลย ความรู้สึกที่ผมจะว่ากับเบ็ดนี้แล้วเอาไปเอนชานต์เขาต่อดีกว่า เอามาเอนชานต์กันเลย สาม สอง หนึ่ง นี่ได้เพีย ได้ซีเพีย เราไปจบกันเลย ไม่ได้ตอแหลจริงๆนะครับ แต่ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ตอแหล ผมไม่ได้ตอแหล มาลองตกไปเรื่อยๆกัน เดี๋ยวคลิปก็จะหมดเวลาแล้ว แล้วก็จะสรุปให้ฟัง โอเค จะสรุปให้ฟัง สำหรับเบ็ดนี้แล้วผมว่า กูตายดีกว่า